คุณผู้ฟังคะ ชีวิตของเราอาจจะกำลังเผชิญกับปัญหา ความทุกข์ยากลำบากต่างๆ จนเราเองก็รู้สึกสับสนวุ่นวาย และเราอาจจะพยายามแก้ไขปัญหานั้น และพึ่งพากำลังของตัวเอง จนรู้สึกเหนื่อยล้า อย่าให้เรามองว่าปัญหาเป็นสิ่งเลวร้ายค่ะ เพราะจะทำให้เรามีใจที่ขมขื่น และรู้สึกกลัวที่จะเผชิญ แต่ขอให้เรามอบทางเดินนั้น มอบธุรกิจ มอบการงาน การเรียน ครอบครัวของเรานั้นต่อพระเจ้าค่ะ ให้เราเปิดใจกับพระองค์ บอกถึงปัญหา ความทุกข์ใจนั้น และฝากเรื่องราวทั้งหมดไว้กับพระองค์ โดยพระเจ้าเราจะสามารถเดินผ่านความทุกข์ยากไปได้อย่างแน่นอนค่ะ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เราจะต้องอยู่กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้ไปอีกนานแค่ไหนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้แก่ทุกคนนะคะ ที่อ่อนล้า เหน็ดเหนื่อย และกำลังจะหมดพลังในการดำเนินชีวิต ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังให้แก่ทุกคน ให้เต็มล้นไปด้วยพลังทั้งฝ่ายร่างกายและจิตใจค่ะ ขออย่าได้ท้อแท้ แต่ให้มีความพยายามและสู้จนสุดกำลัง แม้ที่ผ่านมาจะต้องเสียใจต้องผิดหวังสักกี่ครั้ง และอีกสักกี่ครั้งที่จะต้องล้มเหลวและต้องเริ่มใหม่ค่ะ แม้ว่าจุดหมาย เป้าหมายที่ตั้งไว้ อาจจะดูไกลแสนไกล สุดเอื้อมก็ตาม แต่ก็อย่ากลับหลังหรือยกเลิกนะคะ ขอให้เดินต่อไปค่ะ แล้วทุกอย่างจะสำเร็จ ทุกปัญหามีพระพรซ่อนอยู่เสมอค่ะคุณผู้ฟัง สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะ ทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่นะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 หรือจะส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ โดยส่งมาที่ vop@voiceofpeace.org ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาก็ได้ที่หมายเลข 053-242-654 และหมายเลข 053-260-627 ค่ะ ทางทีมงานจะส่งมอบของที่ระลึกส่งไปให้ทุกท่านเลยนะคะ ขอสันติสุขของพระคริสต์จงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานในข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำ